สวัสดีครับ ผมอ้นจาก iPhonedroid dot net นะครับ ทุกวันนี้เนี่ยหุ่นยนต์ดูดฝุ่นมันไม่ใช่แค่ดูดฝุ่นอย่างเดียวต่อไปแล้วนะ แต่ว่ามันเนี่ยสามารถทำอย่างอื่นได้ด้วย เรียกได้ว่าฉลาดขึ้นมากจริงๆ แล้ววันนี้เนี่ยเราอยู่กับหนึ่งในหุ่นยนต์ดูดฝุ่นของเสี่ยวมี่ที่ฉลาดที่สุดนั่นก็คือ Xiaomi Robot Vacuum ห้า Pro เนี่ยครับ แล้วมันฉลาดยังไง ก็ฉลาดในชนิดที่เรียกได้ว่ามันสามารถแยกแยะได้เลยนะว่าอันไหนคือฝุ่น อันไหนคือสิ่งกีดขวาง และที่สำคัญนะ มันยังดูแลตัวเองได้อีกด้วย วันนี้นะผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักแบบเจาะลึกเลย ว่าหุ่นยนต์รุ่นนี้เนี่ยทำไมถึงเรียกได้ว่าเป็นผู้ช่วยประจำบ้านตัวจริง สำหรับอุปกรณ์ภายในกล่องทั้งหมดก็จะมีตามนี้เลยนะครับ ก็จะเริ่มที่นี่เลยก็คือตัวเครื่อง Xiaomi Robot Vacuum ห้า Pro นะ แล้วก็จะมีแปรงข้างมาให้หนึ่งอันตรงนี้ และส่วนด้านล่างตรงนี้นะก็จะมีแปรงทำความสะอาดพร้อมใบมีดในตัวตรงนี้เลย อันนี้ก็คือแท่นชาร์จแล้วก็สถานีอัจฉริยะนะ แล้วก็จะมีแผ่นมีมาให้หนึ่งแผ่น แล้วก็วางไว้ตรงนี้เลย แล้วอันนี้นะก็จะเป็นถุงเก็บฝุ่นนะ ซึ่งตอนใช้งานเนี่ยเราจะเปิดตรงนี้ แล้วก็ใส่ไว้ตรงนี้นะ ถังน้ำซึ่งเป็นถังน้ำสะอาดนะ แล้วก็สกปรกอย่างละหนึ่งใบ อันนี้ก็จะเป็นผ้าม็อบแบบแผ่นสองชุด แน่นอนต้องมีปลั๊กไฟไม่งั้นก็ทำงานไม่ได้เนาะ แล้วสุดท้ายก็จะเป็นคู่มือการใช้งาน ทั้งหมดในกล่องก็จะมีตามนี้เลยครับ เรียกได้ว่าแกะกล่องมาแล้วเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ทันทีไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเติมเลย มาเริ่มกันที่ความอัจฉริยะหลักของรุ่นนี้กันครับ นั่นก็คือมี เอ ไอ แล้วก็มีกล้องถึงสามตัว ประกอบไปด้วยกล้อง อาร์ จี บี หนึ่งตัวกล้องอินฟราเรดสองตัวนะ แล้วก็โปรเจคเตอร์อินฟราเรด ทรี ดี ทำให้มันเนี่ยสามารถมองเห็นสภาพแวดล้อมรอบตัวได้แบบเรียลไทม์เลยนะ เหมือนมีตาเป็นของตัวมันเองเลยครับ มันสามารถจำวัตถุได้มากกว่า สองร้อย ชนิดเลยนะ ทั้งของเล็กๆอย่างสาย ยู เอส บี ถุงเท้า ของเล่น หรือแม้แต่เศษวัตถุเล็กๆเนี่ยที่หล่นอยู่บนพื้น แล้วที่น่าทึ่งก็คือมันสามารถวางแผนเส้นทางเองแบบฉลาดมากเลยครับ หลีกเลี่ยงทุกอย่างโดยที่ไม่ชน การทำงานเนี่ยเป็นระบบระเบียบคิดก่อนขยับจริงๆครับ ทีนี้เนี่ยสำหรับบ้านใครที่มีสัตว์เลี้ยงนะ หรือว่าทำของหกเลอะเทอะบ่อยๆ รุ่นนี้เนี่ยช่วยได้เยอะเลยครับ เพราะมันมีระบบ เอ ไอ นะ จดจำสิ่งสกปรกที่ฉลาดสุดๆเลยครับ อย่างถ้ามันเจออาหารสัตว์เลี้ยงที่ตกอยู่บนพื้นนะ มันจะยกแผ่นถูพื้นขึ้น แล้วสลับไปโหมดดูดฝุ่นแทนเพื่อไม่ให้มันเปื้อนครับ ถ้าเจอของเหลวอย่างน้ำหรือว่าเครื่องดื่มหกเนี่ย มันจะยกแปรงหลักขึ้น หยุดดูด แล้วเปลี่ยนไปใช้โหมดถูพื้นแทนให้ทันทีเลย และถ้ามันเจออะไรที่เป็นส่วนผสมระหว่างของแข็งกับของเหลวนะ อย่างเช่นซุปหรือว่าโจ๊ก มันจะหลีกเลี่ยงพื้นนั้นไปเลยครับ พร้อมทำเครื่องหมายไว้ในแผนที่ให้เราเนี่ยเปิดแอปมาดูทีหลังได้ว่าตรงนั้นน่ะต้องจัดการเพิ่มเอง พูดง่ายๆคือมันแยกได้หมดว่าของตรงหน้านั้นคืออะไร แล้วควรทำต่อยังไง และอย่างที่ชอบมากเลยก็คือมันสามารถทำงานตอนกลางคืนได้ด้วยนะ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเปิดไฟ เพราะ Xiaomi เนี่ยใส่ไฟ แอล อี ดี สำหรับกลางคืนมาให้สองดวงเลยนะ มันจะเปิดอัตโนมัติตอนที่เราใช้งานในที่แสงน้อย ทำให้มันนะมองเห็นสิ่งกีดขวางได้แม้ในที่มืด ไม่ชนโต๊ะ ไม่ชนของตอนเราไม่อยู่ หรือตอนเรานอนหลับ แล้วรุ่นนี้นะก็ยังมาพร้อมกับเรดาร์แบบใหม่ด้วยครับ นั่นก็คือ ดี ที โอ เอฟ เรดาร์นี้เนี่ยมันจะสามารถยืดและก็หดได้อัตโนมัติ เวลามันเจอพื้นที่เตี้ยๆ อย่างใต้โต๊ะหรือว่าใต้เตียง เรดาร์เนี่ยจะลดระดับลงนะ ทำให้หุ่นยนต์เนี่ยเข้าไปให้ถึงพื้นที่เนี่ยถึงแม้ว่าจะสูงเพียงแค่ เก้าจุดห้า เซนติเมตรเนี่ยก็สามารถเข้าไปได้ อันนี้เนี่ยคือดีมากเลยนะ เวลาหุ่นยนต์ดูดฝุ่นวิ่งเข้าไปทำความสะอาดห้องนอน หรือว่าใต้เฟอร์นิเจอร์เนี่ยคือเราเนี่ยไม่ต้องยกของออกอีกต่อไป มันสามารถเข้าไปจัดการเองได้หมดเลยครับ ทั้งแปรงด้านข้างและแผ่นถูพื้นตรงนี้นะ เขาจะยืดออกในอัตโนมัติ ทำให้การทำความสะอาดเนี่ยถึงผนังห้องหรือว่าชิดมุมห้องในแบบระยะ ศูนย์ มิลลิเมตร เรียกได้ว่าติดผนังห้องกันเลยครับ เวลาเก็บงานตามขอบห้องหรือขาโต๊ะเนี่ยคือเนียนมาก ไม่มีฝุ่นหลงเหลือเลยครับ ถ้าใครเคยใช้หุ่นยนต์ดูดฝุ่นทั่วไปเนี่ย ส่วนใหญ่จะเข้าไปเก็บฝุ่นตรงขอบหรือมุมห้องไม่ได้ใช่ไหม แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยสามารถเก็บได้ครบเลยครับ แล้วแรงดูดเนี่ยคือสูงมากนะ สูงถึง สองหมื่น ปาสคาลเลยครับ ตัวเลขนี้เนี่ยคือสูงมากในระดับหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นละเอียด เศษอาหาร หรือแม้แต่เศษทรายในร่องพื้นนะ มันก็สามารถดูดขึ้นได้หมดเลยครับ แล้วยังข้ามสิ่งกีดขวางได้สูงถึง ยี่สิบ มิลลิเมตรอีกด้วย อย่างพรมขนฟูหรือธรณีประตูเล็กๆเนี่ยก็สามารถผ่านได้สบายเลย ไม่ต้องคอยยกมันข้ามอีกต่อไปครับ สิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่ามันคือผู้ช่วยทำความสะอาดบ้านตัวจริงก็คือมันดูแลตัวเองได้หมดเลยครับ หลังจากทำความสะอาดเสร็จเนี่ยมันจะกลับแท่นชาร์จเองนะ แล้วมันเนี่ยก็จะเริ่มล้างแผ่นถูพื้นด้วยความร้อนถึง แปดสิบ องศา เพื่อฆ่าเชื้อและล้างคราบฝังแน่นครับ จากนั้นเนี่ยมันก็จะมีลมร้อนเป่าให้แห้งในตัว ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมง เพื่อป้องกันเชื้อราและกลิ่นไม่พึงประสงค์ ระบบตรวจจับน้ำสกปรกก็มีนะครับ ถ้าเจอว่าแผ่นถูพื้นเนี่ยยังสกปรกอยู่นะ มันจะสั่งซักซ้ำอัตโนมัติทันที โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลย ส่วนแปรงหลักของมันเนี่ยก็จะมีใบมีดซ่อนอยู่ด้านในนะ คอยตัดเส้นผมระหว่างทำความสะอาด ทำให้ไม่มีปัญหาผมพันแปรงเหมือนรุ่นเก่าๆเลยครับ และยังมีแปรงด้านข้างแบบป้องกันการพันอีกด้วย ใช้งานจริงคือแทบไม่ต้องมานั่งแกะอะไรออกเลยครับ หลังจากทุกอย่างเสร็จแล้วเนี่ยหุ่นยนต์จะดูดฝุ่นตัวเองขึ้นไปเก็บไว้ในถุงเก็บฝุ่นขนาด สองจุดห้า ลิตร ซึ่งหนึ่งถุงเนี่ยจะใช้ได้ยาวนานถึง เจ็ดสิบห้า วันเลยครับ เรียกได้ว่าทำความสะอาดบ้านได้เกือบ สาม เดือน โดยที่เราเนี่ยแทบไม่ต้องแตะตัวเครื่องเลยละครับ ถังน้ำของรุ่นนี้เนี่ยใหญ่ถึง สี่ ลิตร สามารถถูพื้นได้สูงสุดถึง สี่ร้อย ตารางเมตรในรอบเดียวครับ ซึ่งเพียงพอสำหรับบ้าน สอง ชั้น ส่วนแบตเตอรี่นะ โอ้โห ก็คือให้มาถึง ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์ก็คืออึดมากนะ ทำงานต่อเนื่องเนี่ยได้ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ นาที แล้วกลับมาชาร์จอัตโนมัติเมื่อแบตใกล้หมด เรียกได้ว่าตั้งเวลาไว้ให้มันทำงานตอนเช้านะ กลับบ้านมาก็สะอาดเรียบร้อยแล้วครับ และแน่นอนว่ามารองรับการควบคุมผ่านแอป Xiaomi Home ได้ สามารถดูแผนที่บ้านแบบ สาม มิติ ตั้งเวลาทำความสะอาด หรือกำหนดพื้นที่ห้ามเข้าได้แบบง่ายๆผ่านมือถือ รองรับการสั่งงานด้วยเสียงทั้ง Alexa และ Google Assistant เริ่มทำความสะอาดด้วย Xiaomi ห้า Pro
เริ่มทำความสะอาด เสี่ยวมี่ ห้า โปร แล้ว
แล้วถ้าเราอยู่นอกบ้านนะ ก็จะสามารถเปิดกล้อง ห้า ล้านพิกเซล ในตัวเครื่องเพื่อดูสัตว์เลี้ยง หรือดูความเรียบร้อยภายในบ้านแบบเรียลไทม์ได้ด้วยครับ เหมือนมีผู้ช่วยอยู่บ้านตลอดเวลาจริงๆ สรุปแล้ว Xiaomi Robot Vacuum ห้า Pro คือหุ่นยนต์ดูดฝุ่นที่ฉลาดที่สุด และครบที่สุดเท่าที่ผมเคยใช้มาเลยล่ะครับ มันฉลาดจริง ดูแลตัวเองได้จริง และก็ใช้งานก็ง่ายด้วยครับ ตอนนี้วางจำหน่ายในไทยแล้วนะ ราคาพิเศษอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าอยากมีผู้ช่วยทำความสะอาดที่มันไม่เหนื่อย ไม่บ่น และทำทุกอย่างแทนเราได้ ต้องมีแล้วครับ Xiaomi Robot Vacuum ห้า Pro ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ ใครใช้รุ่นนี้อยู่ หรือว่ารุ่นอื่นๆของ Xiaomi เนี่ยก็มาพูดคุยกันได้ หรือว่าสงสัยการใช้งานตรงไหน อยากรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับรุ่นนี้เนี่ย คอมเมนต์สอบถามกันมาได้เลย ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ เดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกัน สวัสดีครับ